คะสำหรับสาวโสดแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาโสดจริงๆเนี่ยนะคะโสดแบบยังไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่จะต้องไปตรวจภายในบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องตรวจหรอกฉันก็อายหมอฉันไม่เคยมีอะไรกับใครมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนไหมคะคุณหมอสำหรับสาวโสดค่ะ
ถ้าสำหรับสาวโสดนี้นะคะ ก็ทั่วไปก็ยังมีคำแนะนำให้ตรวจหามะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็เมื่ออายุ สามสิบ ปีก็ได้ เดิมบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ตอนนี้ก็ยืดเวลาไปเป็น สามสิบ นะคะ ก็ยังน้อยตรวจครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้มีความจำเป็นแค่ไหน ข้อที่หนึ่ง ถ้ามีอาการคุณต้องตรวจค่ะ
ค่ะ
นะคะ สาวโสด สามสิบ ปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้องอกมดลูก
อ๋อ
ดังนั้นการตรวจภายในไม่ได้แปลว่าหามะเร็งปากมดลูกอย่างเดียว เพราะสาวโสด โอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูก ปากมดลูกต่ำ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคนแต่งงานแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีไวรัส เอช พี วี เนี่ยนะคะ เป็นมะเร็งปากมดลูก แต่มี ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโสดเลยนะคะสวัสดีก็เพิ่งฟังเรื่องราวของคนไม่ใกล้ไม่ไกลตัวเป็นมะเร็งปากมดลูก
อืม
และเป็นสาวโสด
อาค่ะ
โอ้ เขาก็อวดโครวโครนมากว่าใครจะไม่คิดกับหนูว่ายังไงเพราะโสดเลย ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์แต่เป็นมะเร็งปากมดลูก ฉะนั้นเจอ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่ง สาวโสด ถ้ามีอาการ มีตกขาว มีเลือดออกนะคะ เจ็บปวด มีปวดประจำเดือนต่างๆ ควรต้องพบแพทย์เพื่อพิจารณาตรวจภายในนะคะ
ค่ะ
สอง นะคะ ถ้าสามารถใส่เครื่องมือตรวจมะเร็ง หามะเร็งปากมดลูกได้ก็ตรวจ การตรวจภายในไม่ได้หามะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีตกขาวตกเลือดนะคะ มีการผิดปกติต้องตรวจ เพราะมันตรวจตั้งแต่นะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกภายในนะคะ ปากมดลูก มดลูก ปีกมดลูก และรังไข่นะคะ ดังนั้นสรุปว่า
ค่ะ
ถ้ามีการผิดปกติไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วก็ถ้าเราเป็นสาวโสดก็แจ้งเลยนะคะ ดังนั้นสรุปว่าการสื่อสารต้องสองทาง หมอก็ต้องถามนะคะ
อืม
แล้วคุณผู้หญิงก็ต้องให้ข้อมูล ถ้าหมอไม่ถามเราต้องให้ข้อมูลนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
ค่ะ
สารจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นและถึงจุดมุ่งหมายมากขึ้นนะคะ
รักคืออะไร